เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเรื่องการมีบุตรยากนะคะในสตรี การมีบุตรยากในสตรีนะคะ คือการที่สตรีไม่มีการคุมกำเนิดเป็นเวลา 1 ปีขึ้นไป และไม่มีการ ปฏิสนธิหรือว่าไม่มีการตั้งครรภ์นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเคยมีบุตรนะคะ เคยตั้งครรภ์แต่ ระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยเขาอาจจะมีอาการแท้งนะคะ หรือว่า เด็กอาจจะไม่มีหัวใจไม่มีการเต้นของหัวใจนะคะ ดังนั้นจึงต้องทำการทำแท้งนะคะ อันนี้ก็จะมีผลในการที่จะมีบุตรยากได้เช่นกันนะคะ แล้วเรามาพูดถึงสาเหตุทางแพทย์แผนจีนเนี่ยก็คือหลักๆ ก็คือเกี่ยวกับความเครียดนะคะ เกี่ยวกับทั้งอารมณ์แล้วก็การกินนะคะ ซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยรับประทานอาหารรสชาติที่ค่อนข้างจะจัดจ้านนะคะ แล้วก็มีพวกของมันของทอดอะไรอย่างเงี้ยทำให้การตกไข่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะตกไข่ผิดปกตินะคะ ส่วนด้านอารมณ์เนี่ยก็จะมีผลในการทำให้ตกไข่ผิดปกติเช่นกันค่ะ ความเครียดแล้วก็การนอนดึกอันนั้นก็มีผลในการทำให้สตรีมีประจำเดือน หรือว่าการตกไข่ที่ผิดปกตินะคะ กรณีที่คนไข้ต้องการที่จะมาหาแพทย์แผนจีนในการรักษา เราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยนะคะไปตรวจอุลตราซาวด์เพื่อดูว่าคนไข้เนี่ยผนังมดลูกเป็นยังไง ข้างในมีการเติบโตของอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูว่าคุณมีการตกไข่ที่ผิดปกติหรือเปล่า แล้วไข่มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน มีขนาดเป็นยังไง กลมหรือว่าแบนนะคะ หรือเล็กเกินไป หรือมีจำนวนที่มากเกินไป อันนี้มันก็ส่งผลในการมีบุตรเช่นกันค่ะ ส่วนอันต่อมานะคะ ก็ให้คนไข้ไปตรวจเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ ว่าคนไข้มีฮอร์โมนที่ผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอยากให้คนไข้ไปตรวจ ท่อนำไข่นะคะ HSG นะคะ ว่าคนไข้ของท่อนำไข่เนี่ยมีความปกติหรือเปล่า หรือมีการอุดตัน หรือว่าอุดตันสัก 50% อะไรเงี้ย มันจะมีผลต่อการมีบุตรเช่นกันค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ต้องให้เพศชายนะคะ ไปตรวจอสุจิ ว่าอสุจิของเขาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเร็วหรือว่าช้าหรือจำนวนเหมาะสมที่จะมีบุตรได้หรือไม่ อาจจะมีน้อยเกินไป หรือการเคลื่อนไหวที่ช้าเกินไป ล้วนแต่มีผลในการมีบุตรเช่นกันค่ะ ทางแพทย์แผนจีนนะคะ การรักษาก็จะมีการทานยาจีนนะคะ ซึ่ง ทางการรักษา การไม่มีบุตรของทางแพทย์แผนจีนนะคะ ในสตรีเนี่ยด้วยความที่ว่าผู้หญิงแต่ละช่วงเวลาของประจำเดือนเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนที่ขึ้นขึ้นลงลงแตกต่างกันไป ดังนั้นเนี่ย ผู้หญิงจะต้องมาคอยที่จะเปลี่ยนยาเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่น ช่วงที่ประจำเดือนมาอาจจะต้องใช้ยาเกี่ยวกับขับเลือดขับริ่มเลือดอะไรอย่างนี้เยอะหน่อย เพื่อจะให้ริ่มเลือดมันออกไปได้หมด พอออกไปได้หมดมันก็จะสามารถสร้างเซลล์ผนังมดลูกได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนที่ช่วงตกไข่ก็จะเพิ่มยาในการที่ให้ไข่เนี่ยโตสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ซึ่งทางแพทย์จีนก็อาจจะเป็นพวกยาพวกปูเซินอะไรแบบนี้นะคะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการฝังเข็มนะคะ ฝังเข็มก็จะฝังบริเวณตรงท้องน้อยนะคะ เพื่อไปกระตุ้นให้ มดลูกนะคะทำงานได้ปกติมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้คือการรักษาทางแพทย์แผนจีนนะคะ แล้วก็สาเหตุการเกิดโรคแบบคร่าวๆให้ทุกคนได้เข้าใจกันค่ะ